เราต้องเผชิญความเสี่ยงจากการดำรงชีวิตและปัญหาสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ส่งผลให้อายุของคนไทยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปี และลดลงเรื่อยๆ จากปัญหาข้างต้นทำให้สุขภาพมีปัญหาใน สิบ ระบบสำคัญ ส่งผลให้มีอาการเจ็บป่วยจากหลายโรค รวมถึงการทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลง ชนเผ่าที่มีอายุยืนยาว เช่น ชนเผ่าฮันซาในประเทศปากีสถาน และชาวโอกินาวาในประเทศญี่ปุ่น ค้นพบว่ามีการบริโภคอาหารที่ดี และมีวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เลยทำให้เทโลเมียร์ไม่ถูกทำลายไปก่อนวัยอันควร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบว่าเทโลเมียร์คือปลายสาย ดี เอ็น เอ ที่ช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ ไม่ให้ถูกทำลายจนเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆ การจะมีสุขภาพที่ดีได้ เราต้องเริ่มจากการกินและการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ที่จะช่วยปรับสมดุลระบบต่างๆ ซึ่งในอาหารเสริมของเราสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้โดยตรง จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ครบจบในซองเดียว แชริโอ้มัลติเทโลมาพลัส รวบรวมสารสกัดทั้งหมด สามสิบสอง ชนิด แบ่งเป็น สิบ กลุ่ม ดูแล สิบ ระบบ กลุ่มที่หนึ่ง เทโลมาย้อนวัย ช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ กลุ่มที่สอง เบต้ากลูแคน ช่วยเรื่องภูมิต้านทาน กลุ่มที่สาม เรสเวอราทอล ช่วยเรื่องหลอดเลือด และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี กลุ่มที่สี่ เคอร์ซิติน ต้านการอักเสบในระดับเซลล์ กลุ่มที่ห้า วิตามินรวม และวิตามิน บี สาม กลุ่มที่หก แร่ธาตุต่างๆ ที่มีความสำคัญของร่างกาย ช่วยเรื่องระบบประสาทและฮอร์โมน กลุ่มที่เจ็ด คอลลาเจนไดเปปไทด์ ช่วยเรื่องผม ผิว เล็บ และข้อต่อ กลุ่มที่แปด อินูลิน ช่วยเรื่องระบบลำไส้ กลุ่มที่เก้า ลูทีน ช่วยเรื่องสายตา และกลุ่มที่สี่ กาบา ช่วยปรับสมดุลทางอารมณ์ และทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีและห่างไกลโรคได้ โดยสินค้าของเรามีนวัตกรรมไซนิก นวัตกรรมเฉพาะที่คิดค้นโดย เอส ซี จี Grand ร่วมกับ สวทช ได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองในเวทีระดับโลก โดยเทคโนโลยีระบบ Nano Encapsulation ที่ช่วยห่อหุ้มสารสกัดทั้งหมดด้วยพรีไบโอติกทำให้สารสกัดทั้งหมดไม่ถูกทำลายในกระเพาะอาหาร และสามารถถูกดูดซึมเต็มที่ในบริเวณลำไส้ รวมทั้งยังทำงานร่วมกับสารสื่อประสาท เพื่อกระจายสารอาหารไปอย่างตรงจุด จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ แชริโอ้มัลติเทโลมาพลัส นวัตกรรมดูแลสุขภาพรอบด้านอย่างตรงจุด